ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินเล่นในบ้านสวนฟาร์มสุขของเราจ้ะ เราจะไปเก็บผลหมากรากไม้ในสวนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันบ้าง ตามมาเลยจ้า วันนี้นะเราไปเจอกล้วยสุก เดี๋ยวเราไปตัดกล้วยกันจ้ะ อุ้ยเธอกล้วยมันล้มแล้วอะ เมื่อเช้าเห็นมันสุกอยู่แล้ววันนี้มันล้มแล้วนี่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  นี่นะมันสุกแล้วลูกนึง แต่ว่าต้นมันล้มอะ เดี๋ยวเราตัดกล้วยกัน โอ้ เครือเบลอเลย มันสุกคาต้นนะมันเหลืองเห็นปะ นี่หันตรงเหลืองๆให้เขา อุ้ยหนักหนักมากดู เดี๋ยวเราไปตัดผลไม้ชนิดอื่นกันต่อจ้า เดี๋ยวเราเอากล้วยมาเก็บไว้ก่อน ไป เอากล้วยไปเก็บ เอาไว้ท้ายรถก่อน แล้วเราจะไปหาผลไม้ชนิดอื่นในสวนของเราจ้ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปตัดหน่อไม้กันต่อจ้า ช่วงนี้ฝนตกนะ ก็ จะมีหน่อไม้ออกดอกออกผล โอ้ได้หน่อไม้กี่หน่อเนี่ย
สามหน่อ
สามหน่อเลยเหรอ วันก่อนก็เพิ่งมาตัดไปมันออกอีกแล้วเหรอ
ใช่ยาวแล้วด้วยเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้
อันนี้คือต้นอะไร ต้นไผ่อะไรอะ
อันนี้เหรอไผ่สร้างหมุน
พันธุ์ไหน ไผ่ซางหม่น เฮ้ยหน่อไม้อร่อยนะว่าไม่ได้ นี่นี่เดี๋ยวเราจะขุดหน่อไม้กันจ้า โอ้ หน่อไม้เพียบเลยอะ วันนี้นะเราจะเก็บหน่อไม้มือเปล่านะ นี่ ได้มาแล้วจ้า สองหน่อ อย่าบอกนะว่าเก็บไว้แล้ว เปล่าค่ะ ใช้ผัวเก็บ เน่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  ยังไม่หมดนะ มีสามกำลังขุดอยู่ค่ะ เอาหน่อไม้ไปเก็บกันดีกว่าจ้า โอ้ยนี่เพื่อนๆรู้จักมะกอกน้ำหรือเปล่า นี่นี่นี่เพื่อนๆมาดูมาดู มา มาดูใกล้ๆมาดู นี่ เฮ้ยแต่มันยังไม่แก่อะเรายังไม่เก็บดีกว่า อุ้ยนี่นี่นี่เพื่อนๆจะบอกว่ามะกอกน้ำมันดกมากดูนี่นี่นี่มาดูเล็กๆนี่ โอ้โหเป็นไง มันยังเด็กอยู่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลัง ไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่า นี่ได้ดอกแคมานิดเดียวเองอะเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นดีกว่านี่นี่ เดี๋ยวเราไปเก็บต้นอื่นมาเพิ่มมันน้อยเกินไป นี่นะผลิตภัณฑ์ของเรา เดี๋ยวมันจะโตอีกเยอะแยะเลย มีกระท้อน มีน้อยหน่า มีอะไรนะ มังคุดทุเรียนสารพัดผลไม้เลยจ้า เขาเรียกสวนผลไม้รวม ต่อไปเป็นชะอมจ้า เดี๋ยวเราจะเก็บชะอมไปทอดไข่กัน เอาแต่ยอดยอดมันนะ
ไม่
เราตัดยอดมันทิ้งแล้วเราก็ตัดกิ่งมันทิ้งด้วยนะ เพื่อที่จะให้มันแตกยอดใหม่ แต่ต้องระวังนะ เพราะว่าชะอมมันหนามมันคมมาก <laughs> อุ้ยเออมันไม่คม
มันไม่คม มันไม่คม
ตัดมาเลย ได้เยอะแยะเลย
พอแล้วมั้ง
นี่จ้า ชะอมสดๆจ้าปลอดสารพิษเราจะเอาไปทำน้ำพริกกะปิแล้วก็ไข่เจียวชะอมจ้า ไปดูกันอีกว่าเราจะเก็บผักอะไรต่อไป ก่อนที่เราจะไปเก็บหัวปีกันขอแวะเก็บใบมะกรูดนิดนึงค่ะ จะเอาไปใส่ต้มยำ หอมมากอ่ะ เอาไปนิดเดียวก็พอ ไปจ้ะ ไปเก็บหัวปีกัน นี่หัวปี เราจะเอาไปทำอะไรกินกันดีหัวปี
แล้วต้มข่าไก่
เราให้กำลังใจพ่อบ้านใจกล้าทำหัวปีดีกว่า ลุงพัดสู้สู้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 ว้าย
พร้อมไหมยัง รับไม่ทัน รับไม่ทัน อ้าวสตะกร้า ถือไหวเปล่ามันหนัก
มันเป็นยาง นี่จ้า ต้มข่าไก่ต้องเข้าแล้วค่ะ